รับฟังข่าวสารความเคลื่อนไหวใกล้ตัวในข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการ โดยสถานีวิทยุมอ.ปัตตานี FM 107.25 MHz
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มารับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการ ซึ่งหัวข้อข่าวมีดังนี้นะคะ กกต.อนุมัติงบเยียวยาน้ำท่วมกว่า 2,200 ล้านบาท คาดว่าเงินถึงมือประชาชน ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2569 มอ.ปัตตานี จัดกิจกรรมร่วมเรียนรู้สร้างการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ การใช้ประโยชน์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในมหาวิทยาลัย ในเวทีเสวนาและนิทรรศการ PSU Blue Lake Life Blue Lake แหล่งชีวิตกลางมหาวิทยาลัย โรงเรียนอามนศักดิ์คว้าแชมป์วิ่ง 31 ขา ในรายการไทยฮอนด้าปีที่ 21 ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว กกต.อนุมัติงบเยียวยาน้ำท่วมกว่า 2,200 ล้านบาท คาดว่าเงินจะถึงมือประชาชนในสัปดาห์นี้ นายภราดร ปริศนานันทกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวขอบคุณคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.ที่ได้พิจารณาอนุมัติงบประมาณสำหรับการจ่ายเงินเยียวยา ผู้ประสบอุทกภัยเพิ่มเติม เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคใต้ ทั้งนี้ภายหลังจากที่กกต.ให้ความเห็นชอบแล้ว ในวันนี้สำนักงบประมาณจะดำเนินการโอนงบประมาณไปยังกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งคาดว่าการโอนเงินช่วยเหลือเยียวยาจะถึงมือประชาชนภายในสัปดาห์นี้ อย่างไรก็ตามงบประมาณดังกล่าว เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 13 มกราคม 2569 วงเงิน 2,203 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือผู้มีสิทธิ์ที่ตกค้างจากการลงทะเบียนเพิ่มเติม ซึ่งเป็นการช่วยเหลือต่อเนื่องจากการจ่ายเงินเยียวยา 2 รอบก่อนหน้านั้นด้วย ทั้งนี้สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม ผ่านทางเพจสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปัตตานี โทรศัพท์ 073 337 145 073 333 208-9 มอ.ปัตตานีจัดกิจกรรมร่วมเรียนรู้สร้างการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ใช้ประโยชน์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในมหาวิทยาลัย ในเวทีเสวนานิทรรศการ PSU Blue Lake Life Blue Lake แหล่งชีวิตกลางมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี จัดกิจกรรมร่วมเรียนรู้สร้างการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ การใช้ประโยชน์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ภายในมหาวิทยาลัย ในเวทีเสวนา และนิทรรศการ PSU Blue Lake Life Blue Lake แหล่งชีวิตกลางมหาวิทยาลัย ในวันพุธที่ 18 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 14 น.ถึง 16 น. 30 นาที ณ บริเวณพื้นที่บลูเลค มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี โดยมีผู้ร่วมเสวนา ได้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อัตชัยเอื้ออนันตสัน รองอธิการบดีวิทยาเขตปัตตานี นายพานุวัฒน์ สารพร ผู้อำนวยการกองกายภาพและสิ่งแวดล้อม นางสุรยาจามจุรี ตัวแทนบุคคลทั่วไป ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุภาพรแสงแก้ว ตัวแทนทีมวิจัย นายซัมซูดิงดอเลาะ ตัวแทนชมรมอนุรักษ์ และนายเตชินด้วงศรีก่อตัวแทนนักศึกษา และดำเนินรายการโดยรองศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยเอกดร.สิทธิศักดิ์จันทรัตน์ ผู้ดำเนินรายการ โดยภายใต้โครงการวิจัยเรื่องชุดข้อมูลความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต บริเวณพื้นที่บลูเลค มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี เพื่อนำไปสู่การจัดการแบบมีส่วนร่วมอย่างยั่งยืนต่อไป โรงเรียนอมนศักดิ์คว้าแชมป์วิ่ง 31 ขา รายการไทยฮอนด้าปีที่ 21 โรงเรียนอมนศักดิ์ทีม A เข้าร่วมการแข่งขันวิ่ง 31 ขาในรายการไทยฮอนด้าปีที่ 21 โดยรอบแรกเกิดเหตุล้มระหว่างทาง ส่วนรอบที่ 2 ด้วยความมุ่งมั่นและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทำให้ทีมอมนศักดิ์ทีม A รวมใจเป็นหนึ่งเดียวและสามารถที่จะวิ่งเข้าเส้นชัยด้วยเวลา 8.822 วินาที คว้าแชมป์ประเทศไทยไปครองได้สำเร็จ งานราชการนั้นคืองานของแผ่นดิน มีผลเกี่ยวเนื่องโดยตรงถึงประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนทุกคน ดังนั้นข้าราชการผู้ปฏิบัติบริหารงานของแผ่นดิน จึงต้องทำความเข้าใจถึงความสำคัญในหน้าที่ และความรับผิดชอบของตนให้ถ่องแท้ แล้วร่วมกันคิดร่วมกันทำด้วยความอุตสาหะ เสียสละ และด้วยความสุจริตจริงใจ โดยถือประโยชน์ที่จะเกิดจากงานเป็นหลักใหญ่ งานของแผ่นดินทุกส่วนจะได้ดำเนินก้าวหน้าไปพร้อมกัน และสำเร็จประโยชน์ที่พึงประสงค์ คือยังความเจริญมั่นคงให้แก่ประเทศชาติ และประชาชนได้แท้จริงและยั่งยืนตลอดไป พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานแก่ข้าราชการพลเรือน เนื่องในวันข้าราชการพลเรือน ประจำปี 2560 1 เมษายน 2560 จบข่าว หทัยการเพชรประวัติอ่าน